I'm also flying around the cancer station.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็ วันนี้แพรไม่ได้มาสอนกีตาร์นะคะ แต่มาทำ vlog ช่วง final นะคะ ก็จริงๆแล้ว วันนี้คือใช้คำว่าเป็น week ถัดไปเป็นวันที่ส่ง final ของวิชาสตูนะคะ วิชาดีไซน์ที่มีเครดิตถึง 6 เครดิตกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็น เครดิตที่เยอะมากๆ คือที่จริงเหลือไม่ถึงอาทิตย์แล้ว ก็คือตอนนี้นั่งปั่นงานอยู่นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ตอนเวลาเที่ยงคืน 43 จะให้ดู เห็นไหม เออ นั่นแหละ ก็ตอนนี้นั่งปั่น Photoshop นะคะ ก็เอ้ย <laughs> ถ่ายมุมนี้คือสวยมาก ปกติแล้วอะเวลาแพรทำงานใช่ไหม มันก็จะเป็นเวลาที่แพร call กับเพื่อนตลอดเวลาเว้ย แต่วันนี้เนื่องจากเป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็เพื่อนไม่ทำงานแล้ว เพราะว่าที่จริงอะมันมีส่งงานไปแล้วเมื่อเช้าตอน 10 โมง 10 โมงเช้า เรานะคะจะมานั่งทำงานกันนะคะ ทุกคน ปกติแล้วเวลาทำงานอะแพรก็จะเปิด YouTube เปิดหนัง เปิดทุกสิ่งไปด้วย ซึ่งตอนนี้ก็ สิ่งนี้นะคะก็เป็น สิ่งที่เอาไว้ใช้ดูทุกสิ่งนะคะ iPad นั่นเอง ก็เอาไว้ใช้ดูทุกอย่างที่ต้องการจะดูนะคะ แต่ตอนนี้เราจะมานั่งทำงานและเปิดทุกอย่างไปพร้อมกันนะคะ ดังนั้นก็ ไปเริ่มดูสิ่งที่แพรจะทำกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไปทางนั้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวแพรจะ นั่งทำงานต่อแล้ว ไปดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้นะคะก็กำลัง render รูปนั่นเอง ซึ่ง ใช้เวลานานมาก นานมากๆเลย ทาดาเพิ่งได้แค่ 4% เองเห็นไหมทุกคน แต่ละรูปเนี่ยกว่าจะได้แต่ละรูปออกมานี่มันยากเย็นมากเลยนะคะทุกคน
เธอไม่คิดจริงใจทำไมทำไมความรักที่เธอนั้นลืมต้องเก็บมาคิดฟูมไฟอะไรอะไรยังย้อนเข้ามา ทุกช่วงเวลานั้นยังไม่เคยจางหายวันที่ฉันมีเธอไม่ว่าเวลาจะนานเท่าไหร่ฉันลืมไม่ได้จริงๆ
ทุกคนคือ แพรเกิดปัญหาหนึ่ง นอนไม่หลับแล้วคือพรุ่งนี้เรามี present งานตอน 7 โมงเช้า เขานัด มาเปิดซูมก่อนตอน 6:50 แต่เรานอนมาตั้งแต่ 4 ทุ่มแล้ว ตอนนี้ก็แบบ กี่โมงแล้วอะ ตีสองครึ่ง ยังไม่หลับเลยอะ ทำไงดีอะ ทำไง พรุ่งนี้เป็นวันพีงานดีไซน์วันสุดท้ายนะคะ ก็ เราจะมาทำ vlog ให้ดูแน่นอน เพราะว่าจะจบปี2แล้ว แต่ก็ยังเหลือ final สอบอยู่นะ นั่นแหละ เราจะพยายามนอนให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ โอเค ปิดไฟแล้วก็ ทำใจนอนต่อกันเถอะค่ะทุกคน เราเจอกันพรุ่งนี้เช้า บ๊ายบาย ฮัลโหล คือเราต้องรีบแล้ว เพิ่งตื่นนะคะ ตอนนี้ เสียงแบบไม่ไหวแล้วจริงๆ ตอนนี้เป็นเวลา 6:52 เห็นไหม กล้องไม่โฟกัสเลย ไม่โฟกัสเลยเลย 6:53 เขานัด 6:50 เข้าซูมแล้วค่ะ ก่อนอื่น แพรได้ลำดับพีแล้วนะคะ เป็นคนที่2
Hi guys, good morning. One second. Let me see your
Morning.
Good morning. <laughs> Nice, so much energy. Hi, Pear. Good to see you. Hello, Jean. Hi, Pumi.
Good to see everyone so early in the morning. I'm also flying around in the Sansar space, and I think Zoom's working out well with the connection there too.
Ah, so
ตอนนี้เขารอให้ guest มากันอยู่นะคะ ก็คือมี guest คนหนึ่งจากต่างชาตินะคะ ก็คือ US เนาะ แล้วก็มี guest อีกคนหนึ่งก็คือเป็นคนที่เป็นอาจารย์ที่อยู่ในอินดาเองนะคะ แล้วก็มีอาจารย์เราเนาะที่จะมาคอมเมนต์งานของเรานะคะ ก็นั่นแหละตื่นเต้นมากๆ กังวลและกลัวมาก แต่ก็อยากให้จบแล้วเหมือนกันมากๆ โอเค ตอนนี้นั่งรอก่อนนะคะ เพราะว่า guest ยังไม่มา มีเพื่อนแท็ก backroom แล้วนะคะ เธอตื่นทันได้ไงวะเนี่ย
Pam, are you ready? So good to have you again for studio.
Yes. <laughs>
<laughs> No pressure.
โอเคค่ะ
<laughs>
ก็คือปกติแล้วเวลาแพร present นะแพรก็จะมีชื่อเปิดสไลด์ใช่ป่ะ เพราะว่าใช้ซูมเราก็จะใช้ iPad ในการ present ซึ่งเราจะเขียน speaker note ไปข้างล่างนะคะว่าแต่ละสไลด์พูดอะไรบ้าง เวลาพูดจริงจะได้ไม่รนใดๆก็คือมาลองฝึกพูดกันเถอะ อีกรอบนะคะ เพื่อนๆทุกคนจะได้เห็นเราฝึกปนไปเลยจริงๆ โอเค มาแล้วนะคะ ตอนแรก ฉันคิดว่า
No, old school.
guest แกดู หน้า guest
Very nice. Thanks for joining.
เธอหน้า
Thanks
guest คือเด็กมาก
with mugs of coffee.
หล่อด้วย
And yes, great. Okay, I'm going to do a really short little intro about Brief and people.
And then they will approach the power plant with the ambience of the machine working and a complex path through some of the machines.
เพื่อนพีเสร็จ แล้วนะคะก็เดี๋ยว
I keep sharing the screen. I think it's nice.
รออาจารย์คอมเมนต์เสร็จแล้วก็จะ เป็นแพทแล้วนะคะ
Yeah, please. I have a kind of
ตื่นเต้นมาก ปวด หัวปวดหัวไปหมดเลย
dumb question. Are you
Thank
Thank
Thank you.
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 Thank you.
Thank you. Okay, pear. Pear. Is it right that Nice had pear before? Did I hear this?
I had, yes, Pear and mine. <laughs>
Ah, nice.
It's going to be great seeing their work again after years.
So that is ค่ะ Thank you. Yeah.
Nice. Thank you, Pear.
Can I just have one quick question? I might have missed this.
Yes.
But how does this help solve the traffic congestion?